เจ็บหมอทำยังไงคะ
จุ
จุกที่หัวใจเลยหมอเอาเครื่องวัดหัวใจมาจุกๆเลยใช่ไหมคะ
ให้
น้องเจ็บเหรอคะ น้องเจ็บไหม
เจ็บ
น้องกลัวไหม
จอ
ใครทำคะ
หมอ
หมอทำแรงไหม
กิน
โอ้แล้วน้องป่วยหรือเปล่า
ตัว
ในหมอทำยังไงไหนน้องทำกับมิมีดิหมอทำยังไง เนี่ยหมอทำมีมียังไงไหนทำดิ จุกเลยเหรอ
ได้
ซึ่งหนูบอกเลยนะว่าเข้มข้นมาก
หมอดิ
หมอจีด
หมอฉีดยังไงลูกเนี่ยหมอทำยังไง จุดจุดแต่หมอให้น้องอ้าปากยังไงคะ
อ๋อ
หมอจะดูฟันเหรอคะไหนขอดูฟันหน่อย ฟันสวยไหม
หอย
ฟันเยอะไหม
เยอะ
เยอะแล้วชอบไหมลูก
โต
ชอบใครป่วยคะ
หิว
ยุกินยาหรือยัง
นั่น
ยังต้องกินยาไหม
หิว
ยาอร่อยไหม
อร่อย
นะคะ
หมอ